สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู SANY SY 200C ด้วยหนุ่มตี๋จากแดนมังกร ลอกนาบางๆ ครับ ดินสวยจัด อ่ะ สมอเงิน 195 จัดไป SANY SY 200C ค่าตัวปัจจุบัน 3,900,000 ครับ รถขุดขนาด 20 ตัน ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิ รหัส CM50 4 สูบเทอร์โบคอมมอนเรล อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ Made in Japan ครับ 158 พลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ปั๊มคาวาซากิ K3V Made in Japan ตัวเดินคายาบ้าครับ Japan ทรวดทรงองค์เอวดูหล่อไม่เบาครับ สำหรับหนุ่มตี๋คันนี้ ค่าตัวไม่แรงอย่างที่คิด บุ้งกี๋ 0.93 ลูกบาศก์เมตร โอ้ ลอกนาบางๆ ทรัพย์อลิษาจัดให้ครับ โอ้ มิสเตอร์บังเขาขับเองครับ ช่วงล่างไบแท็ก 80 เซน โรลเลอร์ 7 ตัวครับ การ์ดข้างละตัว แคเรีย 2 ไปอีกมุมหนึ่งครับ โอ้ ฝุ่นพี่น้อง ทั้งฝุ่นทั้งร้อน โอ้ เบียดเบียด 40 องศาครับ ฟาเรนไฮต์ ฮ้อนหลาย ฮ้อนกระดอกกระเดี้ย ไถและลอกครับนี่ โอ้ ใส่ฟันปีศาจมาด้วย เอาขูด ขูด ขูด ดูใกล้ๆ ก็ใหญ่ครับ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉกนะครับ หรือว่าเหล็กสามแฉก ส่วนเฟรมก็เสริมเหมือนกันครับ กันล้อนำอ้า ขูดอีกครับ โอ้ ฝนเพิ่งลงมาในดินเปียก <laughs> ชั่วโมงบินนี่ 2,000 กว่า สำหรับ SANY SY 200C หลอดไฟ LED วันหนึ่งก็ เชื้อเพลิงอยู่ประมาณ 3,000 ครับ ลอกนาอย่างนี้ เมื่อวานนี่ใส่ไป 200 กว่าเที่ยวครับ อ่ะ ขูด โอ้ ขูดเอาหน้าดิน หน้าดินก่อนครับ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ หรือว่าแดนแผ่นดินใหญ่ <laughs> ยอดขายก็ยังครองแชมป์อันดับหนึ่งในเมืองไทยครับสำหรับ SANY ส่วนขนาด 13 ตันครึ่งก็ SY 135C ครับนะ ใช้ CJJ K7V คายาบ้านะครับ ถ้า 215 Super ACE ก็ใช้ K7V ครับ อ่ะ ขุดรอเดี๋ยวรถดำมา ปัจจุบันก็ PM อยู่ที่ 7,000 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวได้ข่าวว่า SANY อาจจะมีโฉมใหม่มาครับนะ มีโฉมใหม่มาอีก เร็วๆนี้ <laughs> อ๋อ หน้าดินนี่ขุดเอาครับ เอ๊ะ ตรงไหนสูงก็ขุดเอา รอดำสักครู่ อาจจะ ครับร้อน <laughs> ทักทายครับ ทักทาย แม่เพิ่งไปสละโสดมาครับ สำหรับมิสเตอร์บัง ขุดเข้าไป สนใจงานโซนประโคนชัยก็สอบถามได้นะครับ ท่านใดที่มีงานแล้วก็ต้องมีงานแต่ว่าต้องการรถขุดไม่ว่าจะขุด ขุดร่องน้ำลอกนาขุดสระนะครับ ปรับที่นาก็เรียกใช้บริการได้นะครับ สอบถามได้ ฟุตโซตั้งรับ ดินให้ขูดเอาเลยนะ นี่น่าจะ 6M 61 หรือเปล่าครับ หรือว่าอาจจะเป็น 6D 16 6D 17 สะพานปีศาจซะด้วย นี่แกะมาได้น่าจะเข้าฤดูกาลที่2ครับ โอ้ รถดำวิ่งประมาณ7คันครับ 6-7 คัน คันนี้กระบะยาวครับนะ4 เมตร เอ้ย รู้สึกว่า ฝุ่นจะเยอะหน่อยน้อง ฝุ่นเยอะทำให้ กล้องนั้นอาจจะไม่ค่อยชัด อ๋อ มิสเตอร์บังจัดเต็มอยู่แล้วครับ รถดำมาวิ่งกันเซลซะเลย เมื่อวานนี่250เที่ยวครับ เอ๊ได้ไปเยอะเลยแสดงว่าเทใกล้ๆ อ๋อ ถามว่ารถขุดขนาด20ตันแต่ว่า เอ๊มาลอกนา ขุดดินขายจะคุ้มไหม ก็โอเคครับนะ เพราะว่า เอ้า ไปแล้วครับ ซีรีส์500มิสเตอร์บังนี่จัดเต็มแกขับ ฟาสเหมือนกันครับ ลอกบางก็ต้องเข้าใจ อภิร็อกครับร็อกกี้ ก็วันละ 5-6 พันน่าจะได้ครับนะ นี่ส่งงวดอยู่ครับยังส่งงวดอยู่นะ หักค่าใช้จ่ายก็จะน่าจะเหลือครับเหลืออยู่5-6 พัน 7,000งวดนี้วันละ 2,000 นะพี่น้องวันละ 2,000 ประมาณ 2,000 กับ 80 บาท โอ้ ลอกไปลอกมาดินหมดละ ปัจจุบัน 204 ก็น่าจะดาวที่ 390,000 นะครับ อ๋อ 195 ครับ มาแล้วสมอเงิน แกตั้งลำละ โอ้ ขุดใส่ทีละนิดเลย ค่าตัก 100 นะพี่น้อง ค่าตัก 100 บาทครับ สำหรับหมายถึงว่าดั้มนะ ไม่จะได้จ้วงสักเม็ดหนึ่งนี่อร่อยเลย ทรัพย์อลิสา แหม ว่าเสี่ยเจี๊ยบจัดให้ครับ เสี่ยเจี๊ยบโซนประโคนชัยจัดให้ ส่วนถ้าต้องการ 135 ก็มีพี่น้อง อยู่ประมาณ 2,550,000 บาท ธุรกิจดินก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ้าว สมอเงิน น่าจะ 195 เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เอา ปั่นคันนาซะด้วย เอ้ โอ้ เดี๋ยว ร็อกครับ ร็อก 195 สีเขียว เห็นบอกว่าเติมน้ำมันเต็มถังนี่ ขุด 2 วันกว่าครับนะ โอ้ย มาลองนี่ก็อร่อยเลยนะครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ต้องการทำธุรกิจดินปรึกษาได้ครับ หรือว่าต้องการรถขุดเครื่องจักรหนักก็สอบถามได้ครับ ปรึกษาได้ไม่เสียตังค์พี่น้อง แต่ถ้าท่านต้องถนัดนะครับ ต้องถนัดจริงๆ ถ้าใจรักก็จัดไปครับนะ เอา ร็อก 195 พี่น้อง ร็อกไม่มีวันตาย ถ้าท่านถนัดก็จัดไปนะครับ เพราะอาชีพรถขุด อาชีพเครื่องจักรหนักไม่ธรรมดา ลงทุนเยอะพี่น้อง ลงทุนเยอะ รถขุดเราก็ต้องซื้อ ต้องมีรถเทรลเลอร์ด้วยครับนะ เทรลเลอร์ถึงจะ ถึงจะโยกย้ายได้ นี่ลงทุนเบ็ดเสร็จก็อันนี้ 3 ล้าน 3 ล้าน 9 หมื่น เทรลเลอร์อีก 4-5 แสนนี่ก็ โอ้ 3 ล้าน 5 เนาะ เราจะผ่อนเสร็จก็เกือบ 4 ล้านนั้นก็คิดครับนะ คิดไตร่ตรองให้ดีนะครับ เพราะว่าคนเราถนัดไม่เหมือนกันครับ แต่ถ้าสนใจ SANY ก็สอบถามได้ครับ 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ